ก็มีนักท่องเที่ยวจาก ที่อื่นเขาก็มากันนะครับ พี่มาจากไหนครับ อ๋ออยุธยาอ๋อ นะทุกคน เราได้ยินเสียงคนเขาตัดไม้ไผ่อยู่นะครับ น่าจะเป็นชาวบ้านที่อยู่แถวนี้นะทุกคน โอ้ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาแต่ว่าได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เราจะมาสัมผัสน้ำตกชาวดอยกันนะฮะทุกคน ว่าเป็นยังไงนะครับ ประมาณ100 เมตร100 เมตร นี่ครับสภาพอากาศแบบว่าสมบูรณ์มากนะครับ4 ปี 5 ปีมาแล้วนะครับที่ผมไม่ได้มานะครับ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมากันแล้วนะครับเราก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างหน้ากันนะครับโอ้ สวยงามนะครับทุกคน เราต้องไปอาบน้ำกันแล้วนะครับ ถ้าไม่อาบน้ำนี่ไม่ไหวนะครับทุกคนเราจะมาอาบน้ำกันนะครับแถวแถวน้ำตกชาวดอยนะครับทุกคนโอ้ นี่ครับน้ำมันไหลแรงมากนะครับ โอ้ ยุงมันเข้าตาแล้วทุกคน ครับเดี๋ยวเราจะนั่งพักก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะลุยน้ำกันนะครับ โอเค ไปอาบน้ำกันดีกว่านะครับไป น่าจะบินนะทุกคน โอ้หนาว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  โอ้ ผมมันตกลงมาแล้วทุกคน ต้องหัวไปเลยนะครับ โอ้หนาวหนาวหนาว อากาศมันหนาวมากทุกคน นี่ครับโอ้ดำน้ำเลย นะทุกคนตอนนี้เราก็ได้อาบน้ำกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ขึ้นไปกันข้างบนต่อนะทุกคนเนี่ย เราก็มาอาบน้ำกันสองคนนะครับอีกคนนึงก็ อาบน้ำกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันต่อนะทุกคนจะขึ้นไปข้างบนกันต่อนะครับ เนี่ยเราได้กางเกงมาด้วยนะครับเมื่อกี้เรามาตัวเปล่านะครับตอนนี้เราได้กางเกงมาด้วย นี่ครับ ไปน้ำตก ชาวดอยนะทุกคนจะถ่ายรูปกันไหมครับ โอเคแล้วทุกคน เราก็ได้เดินลงมากันแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้อากาศมันหนาวมากนะครับ อากาศแบบว่า เย็นสุดๆนะครับถ้าใครที่อยากจะมาอาบน้ำหรือว่าอยากจะมาเที่ยว ตอนนี้คือยุงมันมากัดกันแล้วนะครับนี่ แต่ตรงนี้มันมียุงมีอะไรไม่รู้นะครับ เนี่ย มันเป็นแมลงสัตว์นะทุกคน นี่ครับ โอ้ ชาวบ้านเขาตัดไม้ไผ่นะครับ แถวนี้มันมีไม้ไผ่เยอะนะทุกคนไม้ไผ่นี่แบบว่า เยอะมาก มองไปทางไหนก็มีแต่ไม้ไผ่นะครับแล้วก็ไม้ที่เป็นไม้ อนุรักษ์นะครับชาวบ้านเขามาตัดแล้วก็เอาไปทำเป็น ที่อยู่อาศัยนะครับทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็ได้เดินลงมาใกล้ถึงตรงมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงมอเตอร์ไซค์กันแล้วนะครับ นี่นะครับมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านเขาก็มีเยอะแยะนะทุกคน เอาทุกคน นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมากันแล้วนะฮะเนี่ยเราก็จอดมอเตอร์ไซค์ไว้ข้างหลังนะครับ เห็นไหมครับตรงข้างหลังผมก็จะเป็นชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับ ถ้ามาในตอนเช้าๆก็ประมาณ7 โมงหรือว่า6 โมง6 โมงเช้านะครับ เราก็จะเห็น ไอ้เขาเรียกว่า หมอกนะครับหมอก ทะเลหมอกกันนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาข้างบนนะครับ จากเมื่อกี้เราได้ลงไปตรงน้ำตกชาวดอยนะครับทุกคน ก็มีนักท่องเที่ยวจาก ที่อื่นเขาก็มากันนะครับ หมอกครูบาสายหมอกครูบาสายนะครับ <laughs> พี่มาจากไหนครับ อ๋ออยุธยาอ๋อ เมื่อ กี้เราก็ได้มีนักท่องเที่ยวจากอยุธยาก็มา เที่ยวแถวแม่ระเมยท่าสองยางกันด้วยนะครับเมื่อกี้นะครับทุกคน จากเมื่อกี้ที่เราไป เล่นน้ำแถวชาวดอยกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมานะครับ ตรงข้างล่างนี้ถ้าเรามาตรงช่วงฤดูหนาวนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วแหละ ก็มีนักท่องเที่ยวจากที่อื่นเขาก็มากันด้วยนะครับเฮ้ยทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ